นี้จะมาพูดถึง Alphard นะครับรถใหม่แต่ราคามือสองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใหม่ขนาดไหน ก็อย่างแรกนะครับตัวนี้จะเป็น Alphard ตัวโฉมล่าสุดนะครับปีใหม่เลยนะครับแล้วก็ พวกกระชนหน้ากระจังหน้าเนี่ยคือจะเป็นทรงแบบนี้เลยคล้ายๆแบบ Optimus Prime ที่เขาชอบพูดกันนะฮะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็คือใช้ให้แบบ แอล อี ดี สามดวงเลยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์สามดวงเลยไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับแล้วก็มีไฟส่องด้านข้างด้วยนะครับผมคือเทคโนโลยีค่อนข้างล้ำแล้วแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยโครเมียมใหญ่ๆเข้ามานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบหมดแล้วก็มีกระจกมองด้านข้างเพิ่มเข้ามาให้อีกสำหรับรถ Alphard นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยล้อล้อนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่ามาฝั่งนี้ดีกว่า ล้อเนี่ยก็คือจะให้เออเป็นยาง Maxxis นะครับปียี่สิบเอ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่าใช่ปียี่สิบเอ็ด นะครับผมล้อขอบสิบจะดูให้นะครับว่าหน้ายางใส่เท่าไหร่สอง สาม ห้า ห้าสิบ อา สิบแปดล้อขอบสิบแปดนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีกุญแจ keyless นะครับล็อกรถเปิดรถเอามือสอดแล้วก็มี one touch ของประตูสไลด์ไฟฟ้าของฝั่งนี้นะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าเป็น one touch ก็คือเราสามารถกดปุ่มนี้ก็ได้หรือเราจะดึงก็ได้เวลาเราปิดเราก็กดปิดก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะฮะ ด้านหลังนะครับใส่ยางโตโยมานะครับรู้สึกจะเป็นยางเอ่อ ปียี่สิบนะครับผมคู่หน้าปียี่สิบเอ็ดคู่หลังปียี่สิบนะครับโอเคยางค่อนข้างใหม่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีโครเมียม ขอบขอบต่างๆยาวมาถึงด้านหลังด้านหลังก็คือไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วก็เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เขียนตรงนี้ว่า Alphard นะครับผมบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น Alphard มีไฟทับทิมด้านล่างเล็กน้อย กล้องมองหลังก็มีให้ครบหมดไฟเบรกดวงที่สามพร้อมสปอยเลอร์นะครับ เปิดฝาท้ายมาฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเนี่ยครับไฟเลี้ยววิ่งที่เมื่อกี้ผมบอก นะครับอันนี้คือฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับสวยมากรถใหม่มากนะฮะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เก็บของวางของได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดพับเบาะตัวนี้เข้าไปได้อีกนะครับก็พับเบาะแล้วก็แขวนไปตามสไตล์ของ Alphard อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู option ที่นั่งด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าอันนี้ก็เดี๋ยว present ด้านในก่อนที่นั่งของผู้บริหารนะครับเบาะมิกกี้เมาส์ Captain Seat นะครับผมสวยมากนะครับภายในเออเออให้ดูด้านบนเลยนะครับด้านบนนะครับมีซันรูฟสองบาน moonroof อะครับเขาเรียก moonroof สองบานนะครับค่อนข้างสวยมากเปิดได้นะเปิดได้เปิดให้ดูดีกว่า อ่ามันจะสว่างสว่างนะครับนี่เปิดได้ซันรูฟด้านหลังเปิดได้โคตรเจ๋งเป็นรถตู้ที่พรีเมียมสุดเท่าเท่าที่ผมคิดนะ โอเคยกเว้นรองจาก แอล เอ็ม นะครับที่เคย present โอเคแล้วก็มีที่นั่งด้านหลังอีกนะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวตากล้องขึ้นมาที่นั่งด้านหลังตรงนี้มีเพิ่มอีกสองตัวที่เมื่อกี้บอกก็จุคนได้เต็มที่นั่งเต็มที่ก็เจ็ดคนนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เบาะไฟฟ้านี่ปรับเลื่อนได้ตัวนี้นะครับ เอาที่รองน่องได้นะครับอุ้ยอุ้ย <laughs> อ่าแล้วก็ที่รองน่องเอาขึ้นมาได้นะครับ นั่งแบบสบายๆนะครับ แบบนี้ อ่าสบายครับ แล้วก็อ่ะเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผม present ตัวฟังก์ชันด้านหลังก่อนมีไฟ Ambient Light พวกนี้นะครับ Air Auto อุณหภูมิสามโซนปุ่มไฟ แอล อี ดี ไว้อ่านแผนที่นะครับเครื่องฟอก nanoe มีครบหมดนะครับแล้วก็ไฟ Ambient Light อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับ เปลี่ยน color ได้นะครับแต่ต้องเปิดไฟหน้ารถก่อน โอเคแล้วก็มีจอนะจอใหญ่ๆเลยนะครับยี่สิบสี่นิ้ว จอตัวนี้มีเข้ามาให้อีกนี่ของดีคานะครับ มีเพิ่มเข้ามาแล้วก็เบาะเบอร์ค่อนข้างดีไซน์ดีมีช่องวางของ นิดหน่อยเก๊ะ ไว้ใส่ของหน่อยนะครับ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่าคนขับเป็นไงบ้างนะครับไป อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมพูดภายในต่อเดี๋ยวด้านหลังพูดถึงจอด้านหลังก่อนเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับก็คือจอเนี่ยมันจะเล่น Netflix ได้ด้วย YouTube ได้ด้วยแล้วก็แสดงผลแบบไร้สายได้นะครับเมื่อกี้ลืมบอกอีกนิดนึงไปอ่าเดี๋ยวขึ้นให้อ่าเข้ามาเลยพวงมาลัยนะครับเข้าเรื่องเลยพวงมาลัยนะครับจะดีไซน์สวยมี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงมีการสั่งการด้วย Siri รับสายวางสายประคองรถคือ lane keeping นะครับเปิดได้นะครับผมให้ตรงเลนได้แล้วก็มีเตือนเรดาร์หน้ารถอะไรพวกนี้นะครับครบหมด Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติมีไฟหน้าออโต้นะครับ พวงมาลัยอุ่นก็มีนะครับคันนี้แล้วก็มีปิด ประตูหลังไม่ให้ไฟฟ้าได้มีไฟสูงแบบออโต้เหมือนกันนะครับ High Beam นะครับผมแล้วก็ เอ่อ Memory Assist นะครับจะมีสามตำแหน่งเฉพาะแค่คนขับนะครับปลดล็อกรถเพิ่มรถพับกระจกไฟฟ้าเองอัตโนมัติเวลาล็อกรถก็มีนะครับโอเคแล้วก็ทุกอย่างหุ้มหนังค่อนข้างนิ่มนะครับสวยมากทำดูหรูหราแล้วก็เห็นไหมฮะอันนี้เป็นลายไม้นะครับผมแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำ กดมาปุ๊บอ่าอันนี้วางแก้วน้ำได้อีกนะครับคนขับก็มีนะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อันนี้เกะใส่ของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับสวยมากนะฮะ ด้านบนนะครับ อย่างที่บอกก็มีหลังคากระจก moonroof เหมือนกันนะครับ สวยมาก แล้วก็เอ่อมาของด้านบนก่อนมีปุ่ม เอส โอ เอส ด้วย รถปีใหม่มากก็คือจะมีปุ่มเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมฮะ ที่พิเศษก็คือถ้ารถปีเก่าก็จะไม่มี อันนี้คือกระจกธรรมดา แต่ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บก็คือกล้องมองหลังดิจิตอลนะครับเขาเรียกว่ากล้องมองหลังดิจิตอลมีเข้ามาให้ด้วยนะครับ เผื่อคนข้างหลังนั่งเต็มแล้วเรามองไม่เห็น อันนี้ดีมากนะฮะ โอเค เออหน้าจอหน้าจอก็เป็นโทนนะครับ โทรศัพท์แล้วก็ Android เอ่อ Audio Audio นะครับ แล้วก็เมนู Home ต่างๆนะครับ ลองเล่นดูได้มีแอปโหลดแอปอะไรเข้ามาได้อีกนะครับ แล้วก็มีแผนที่ นะครับผม แผนที่โอเค อ่ะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นสีดำ gloss black ทั้งหมดเลยเป็นปุ่ม touch screen นะครับแอร์ที่เมื่อกี้ผมบอกไปแอร์สามโซน ก็คือแยกซ้ายแยกขวาแล้วก็คู่หลังต่างหาก เครื่องฟอก nanoe มีครบนะครับ ได้ฝ้าหน้าได้ฝ้าหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มพวกนี้ก็คือควบคุมแอร์จากด้านหลังได้คนขับนะครับอุณหภูมิในรถปรับเป็น auto ก็ได้นะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มี auto brake hold auto brake hold ก็คือเวลาอยู่เกียร์ D รถไม่ไหลนะครับ Eco Mode มีปิด วี เอส เอ บี เอส เอ มี แล้วก็อันนี้ครับ ปุ่มเบาะนะครับ ดีมากเลยข้างคนขับเนี่ยก็คือมีเบาะลมแบบเย็น หรือจะเป็นปรับแบบฮีเตอร์ก็ได้ให้ให้ตากล้องแบบเรานั่งเหงื่อแตกร้อนๆ <laughs> นะฮะโอเค ก็อันนี้เป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่วางของเล็กน้อยๆปุ่มตัวนี้เปิดได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมเป็นที่วางของอีกเล็กน้อยมีเมาส์มีอะไรหมดป้ายภาษีนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้มีปรับเบาะข้างคนขับด้วยนะอยู่ด้านข้างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปลองขับให้ดูนะครับไป อ่ะก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองขับข้างนอกให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนทุกรุ่นทั่วไปก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ เจ็ด สปีด นะครับผม ก็คันนี้รถสภาพดีมาก ใหม่มาก รอยเลยอะไรพวกนี้ในรถเนี่ยไม่มีเลย สภาพเหมือนรถใหม่นะครับ เงียบ แล้วก็ช่วงล่างแน่น แน่นมากเลย ไม่มีเสียงกุกกุกกักกักแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวลองขับด้านนอกให้ดูนะครับผม warranty ยังเหลือ lane change lane keeping ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างมีครบหมดในเรื่องของระบบตัวใหม่ๆนะครับ ก็คือท็อปสุดแล้วล่ะของ Alphard เขานะครับผม โอเค อ่า ตอนนี้ขับความเร็ว ขับขึ้นไปถึงหกสิบแล้วแบบเร่งแบบ smooth มากเลยอะเงียบมากเสียงเงียบมาก smooth มากนะครับเป็นรถตู้ที่ขับสบายด้วยแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับบอกเลยพวงมาลัยผิวสัมผัสของพวงมาลัยดีมากนิ่มมากนะครับพวงมาลัยตัวนี้ แล้วก็การเลี้ยวการอะไรน้ำหนักดีไม่เบาไปสำหรับรถตู้แล้วก็ไม่หนักไปด้วยสำหรับถ้าเกิดจะให้ผู้หญิงขับนะครับอันนี้เสียงเตือนของถนนเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วให้ถึงสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้ความเร็วร้อยหนึ่งนะครับผมเด็กๆชอบคันนี้บอกเลยกว้างมากเดี๋ยวแพนไปด้านหลังดูดิเนี่ยขนาดขับความเร็วร้อยหนึ่งนะครับ ยังนิ่งๆอ่ะแบบนั่งสบายนั่งทำงานนั่งอะไรไปเป็นครอบครัวเนี่ยชอบมากนะครับพวกเด็กๆเนี่ย โอเคครับถึงประมาณร้อยสิบแล้วนะครับ เสียงลมมีเข้ามาให้ได้ยินบ้างตามสไตล์รถตู้นะครับพอรถเขาค่อนข้างใหญ่มันก็จะต้านลมหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมขับให้ถึงตรงคอเต่านะครับความเร็วสักร้อยยี่สิบนะครับ แต่บอกเลยว่า ทุกคนส่วนใหญ่ชอบแน่นอนรถรุ่นนี้นะครับไม่ผิดหวังนะฮะ เอ่อตอนนี้ผมขับความเร็วร้อยยี่สิบใช้รอบเครื่องแค่ สองพัน รอบเองนะครับก็ถามว่ากินน้ำมันไหมตอนนี้ อัตราการกินน้ำมันแบบเอเวอเรสต์นะครับบอกประมาณสิบสามประมาณอยู่สิบสาม <laughs> โอเคนะเดี๋ยวลองดูข้างหน้าจะเป็นคอเต่านะครับความเร็วอยู่ประมาณร้อยสิบ สาม ร้อยสิบสองตอนนี้ลงมาเดี๋ยวเร่งให้เพิ่มขึ้นอีกประมาณให้ถึงร้อยยี่สิบนะครับผมอ่าร้อยยี่สิบละ เดี๋ยวดูนะครับลงจัมคอเต่าจะเป็นไงแต่รถนุ่มบอกเลยรถนุ่ม อ่าแต่ด้วยที่โครง body มันใหญ่พอรถนุ่มมันก็จะทำออกมาได้ดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้คันนี้เลขไมล์แค่ เก้าพันหกสิบ กิโลเองนะครับ service รอบแรกถ่ายน้ำมันรอบแรกคือหมื่นโลยังไม่เคย service เลยนะครับผมรถค่อนข้างใหม่แทบไม่ได้ใช้นะฮะ ก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อไว้ให้รูปรถก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากชมตัวจริงก็พาซิโอกาญจนาหรือว่าพุทธมณฑลสายสามแถวนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเลี้ยวโค้งให้ดูอ๋อรถใหญ่ มันจะนุ่มนะครับมันก็เลยจะมีเอียงนิดนึงนะครับเพราะรถมันดีไซน์มาให้นุ่มให้นั่งสบายแน่นอนนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับไปแล้วครับ